สวัสดีครับท่านผู้ชม ฝากกดติดตามช่องเราก่อนรับชมคลิป และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเรานะครับ ขอบคุณครับไปละ
สวัสดีครับวันนี้ผมนั่นกับพี่ก็เช่นเคย วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft กันเช่นเคยนะผมวันนี้ผมก็จะมา present mod Better Foliage นั่นเอง หรือในชื่อภาษาไทยที่ผมตั้งให้ก็คือ mod ระบบนิเวศสมจริงนั่นเองนะผมนะสำหรับเวอร์ชันนะผมก็สามารถโหลดได้ตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง จนถึง หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง ในแพลตฟอร์ม Java PC นั่นเองนะผมนะสำหรับคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับผมอันนี้อ่าสำหรับ mod นี้นะผมนะจะบอกยังไงดีนะผมว่าทำไมผมต้องตั้งชื่อว่าระบบป่านิเวศสมจริงนะผมก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นนะผมนะอ่าก็จะเป็นชาร์ตนะผมเอาง่าย enchant อ่าพวกระบบนิเวศนะผมนะให้ดูสมจริงยิ่งขึ้นนั่นเองนะผมจะสมจริงไงนั้นก็ไปรับชมกันเลยนะผมนะสำหรับความสมจริงนะผมท่านผู้ชมก็เห็นตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะผมว่าทำไมบล็อกตรงนี้ถึงเป็นแบบนี้นะผมบล็อกไม้นะทำไมมันแปลกๆกันเหรอก็นี่แหละครับผมนะเพราะว่าบล็อกมันจะเป็นบล็อกกลมๆยังไงล่ะครับผมสำหรับบล็อกของต้นไม้นั่นเองนะผมนะเฉพาะต้นไม้นะที่เป็นกลมๆนะผมอ่าก็จะทำให้ดูเหมือนกับเป็นต้นไม้ยิ่งขึ้นนั่นเองนะผมซึ่งสำหรับ mod นี้นะผมผมได้ทำการลงไปในเล่นของโปรเจกต์ Minecraft Survival นะผม Realistic Survival นั่นเองนะผมนะสำหรับโปรเจกต์นี้นะผมผมก็จะเล่น Minecraft สมจริงสามารถไปดูกันได้ครับผมนะอันนี้ผม cast แยกนะผมนะเพราะว่าผมไม่อยากทิ้งลิงก์ผมจะเก็บอันนี้ไว้ cast ยังไงล่ะนะผมโอเคผมนะสำหรับ mod นี้นะผมอย่างแรกเลยนะผมก็คือไม้นะผมนะต้นไม้นะผมหรือไม้ล็อกต่างๆนะผมก็จะเป็นวงกลมนะผมก็จะทำให้ดูสมจริงยิ่งขึ้นนะผมนี่ครับดูเป็นวงกลมครับผมวางกันแบบนี้อือหือบอกคำเดียวครับผมเขาทำมาดีมากเลยครับผม mod นี้นะอ่าโอเคนะผมนะอันส่วนถัดไปนะผมสำหรับบล็อกหญ้านะผมก็จะมีหญ้าขึ้นมาแบบนี้นั่นเองนะผมนะซึ่งใน Survival Mode ผมปิดไว้เนาะนะผมเนื่องจากถ้าขึ้นมาแหลกนะผมเหมือนกับใบไม้นะผมนะอ่าอ่านี่ครับผมคือโฉมหน้านะผมที่เวลาเปิดใบไม้นะผมต้นไม้ก็จะดูสมจริงยิ่งขึ้นนะผมแต่ผมปิดเอาไว้ไงไม่งั้นแหลกนะผมนะคือการ์ดจอต้องแรงนะผมนะในการโหลดอันนี้นะผมซึ่งตัวแรมอะไรไม่เกี่ยวนะผมแรมมีอยู่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่แหลกแน่นอนนะผมอันนี้คืออยู่ที่การ์ดจอแล้วแหละนะผมนะสำหรับส่วนของต้นไม้นั่นเองนะผมเพียงแค่ไม่ใช่เพียงแค่นี้นะผมนะไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะผมนะอ่ามันมีต้นไม้นะผมก็จะมีใบไม้ตกลงมาด้วยครับผมนี่ครับโอ้โหนะมีใบไม้ร่วงลงมาด้วยครับผมนะก็จะทำให้ดูสมจริงจริงๆครับผมเมื่อหากเราไปอยู่ในป่านะผมก็จะเห็นแบบนี้เท่ากับว่าโอ้โหสมจริงจุดสุดๆเลยครับผมบอกคำเดียวนะผมว้าวสวยครับผมนะลองดูต้นไม้ครับผมนี่ครับต้นไม้ครับโอ้โห นะอ่ามีใบไม้เล็กเพิ่มมาครับผมนะก็ทำให้ดูสวยขึ้นนั่นเองนะผมก็เป็นการ enchant ไปในตัวนั่นเองนะผมไม่ได้มีเพียงแค่ต้นไม้นะผมยังมีอีกครับผมก็คือตะบองเพชรนั่นเองครับผมต้นตะบองเพชรนะก็จะเพิ่มส่วนนี้ขึ้นมาครับผมก็คือใบไม้เล็กนั่นเอง นะซึ่งต้นกระบองเพชรก็จะทำให้ดูสมจริงยิ่งขึ้นเหมือนกันนะผมนะนี่ครับผมถ้าดูไกลๆอ่ะใช่ครับผมสมจริงยิ่งขึ้นครับผมนะอ่าแต่ถ้าดูใกล้ๆอ่ะมันแปลกๆครับผมนะเพราะว่าผมเล่น Minecraft มาหลายปีแล้วผมไม่เคยเห็นอย่างนี้นะผมเวลาลง mod นะอ่าถ้าปิด shader อาจจะสวยกว่านี้ก็ได้นะผมนะเออถ้าปิดไอ้ไม่ใช่ shader ครับผมถ้าปิดอ่า texture จะสวยกว่านี้นะผมผมคาดว่านะผมอ่าในส่วนถัดไปนะผมก็คือใบบัวของเรานั่นเองนะผมใบบัวของเรานะได้ทำการเพิ่มรากเข้ามานั่นเองนะผมนะโดยเวอร์ชันปกติจะไม่มีรากครับผมนะแต่ในเวอร์ชันนี้ได้เพิ่มรากลงมาเรียบร้อยแล้วผมว้าวนะ ดูเหมือนใบบัวจริงๆครับผมไม่ใช่เพียงแค่เป็นเศษใบไม้ลอยตะลิ่วตะแหล่งอยู่ตรงนี้นะผมนะก็เหยียบได้ตามปกตินะผมนะอ่านี่ครับเหยียบได้ตามปกตินะ มันไม่เหมือนกับเศษใบไม้ลอยตะแหล่งไงครับผมนะอ่าถ้ามันไม่มีรากมันเหมือนกับใบไม้ลอยตะแหล่งนั่นเองนะ <laughs> ลอยอยู่กับสายน้ำนะผมนะแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมเหมือนกับลอยอยู่แบบนี้ครับผม นะแล้วเวลาเหยียบนะผมผมกลัวจมสุดเลยครับผมนะถ้าเป็นชีวิตจริงนะอ่าโอเคครับผมในส่วนถัดไปนะผมก็คือต้นกกนะผมต้นกกก็สำหรับต้นนี้นะผมก็เวลาเราวางบล็อกดินลงไปในน้ำนะผมก็จะเห็นนะผมก็จะมีต้นกกโผล่ออกมานั่นเองนะผมจะเรียกไงดีครับผมต้นกกนี่ก็เป็นวัชพืชอย่างหนึ่งนะผมนะแต่ก็เป็นที่อยู่อาศัยของเป็ดเหมือนกันนั่นแหละนะอ่าแต่ใน Minecraft ไม่มีเป็ดไงแต่เพียงแค่ให้ดูให้แบบโอ้โหสมจริงยิ่งขึ้นนั่นเองนะผมนะก็จะทำให้ระบบนิเวศน้ำสวยขึ้นไปด้วยอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะผมนะอ่าโอเคครับผมในส่วนถัดไปนะผมก็จะมีอ้าวฝนตกครับผมอ่า ผมได้เซตคำสั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะอ่าในส่วนถัดไปนะผมก็คือปะการังนั่นเองครับผมปะการังก็จะอยู่ตามน้ำใต้น้ำครับผมตามที่เห็นนะผมส่วนมากจะ spawn แถวใต้น้ำนะผมนะอ่าตามที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะผมใน biome นี้ครับผม biome พวกอ่าไม่ใช่ taiga นะผม พวกนี้ครับผมพวก ocean ครับผมนะหรือไม่ก็ river นั่นเองนะผมซึ่ง biome พวกนี้จะ spawn พวกปะการังขึ้นมาแต่ river มันไม่สมควร spawn มานะนะครับผมอันนี้เอาจริงๆนะ river ไม่ควรไม่ควร spawn มาเลยเพราะว่าริเวอร์มันเป็นน้ำจืดไงนะผมพวกแม่น้ำนะ อ่าแต่ถ้าวางบล็อกทรายไปมันก็จะแบบนี้ครับผมทำให้ดูใต้น้ำดูสวยยิ่งขึ้นนะผมอ่าถ้าดูในทะเลก็จะดูเป็นธรรมชาติหน่อยนิดนึงครับผมแต่ถ้าไปดูในพวกเนี้ย เนี่ยเนี่ยมันจะแปลกๆครับผมในแม่น้ำนะอ่าโอเคครับผม
Yes.
นะอ่าไปถัดไปเลยครับผมสำหรับถัดไปนะผมนะก็จะมีบล็อกที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ บล็อกนี้ครับผมนะเถาวัลย์ของบล็อก Nether นั่นเองนะผมอันนี้ไม่ได้บล็อกเพิ่มเติมนะอันนี้เป็นบล็อกของ Nether เลยนะผมในเกม original เลยแต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือด้านล่างนี้ผม เป็นเถาวัลย์ Nether นั่นเองนะผมซึ่งเถาวัลย์ Nether นะผมนะก็จะส่วนมาก spawn อยู่ในถ้ำของ Nether นะผมจะทำให้ดูเป็น dungeon ยิ่งขึ้นนะผมดูน่ากลัวขึ้นไงนะเอาง่ายๆนะผม อ่าในส่วนถัดไปนะผมก็เป็นส่วนสุดท้ายแล้วนะผมนะก็สำหรับ mod นี้ก็เป็นส่วนสุดท้ายแล้วก็คือดินวิญญาณนั่นเองนะผมนะซึ่งดินวิญญาณนะผมนะก็จะเห็นเอฟเฟกต์ตามที่ท่านผู้ชมเห็นเลยครับผมก็จะมีวิญญาณโผล่ขึ้นมาครับผมนี่ไงนะโอ้ดูหลอนขึ้นเลยครับผมนะถ้าอยากจะไปดูจริงๆต้องไปดูที่ Nether นะผมนะอ่าโอเคครับผมนะนี่ไงโอ้โหบอกคำเดียวน่ากลัวขึ้นครับผมบล็อกวิญญาณนะอ่าโอเคครับผมนะสำหรับของ mod นี้ก็จบเพียงแค่นี้นะผมไปดูในส่วนถัดไปเลยอ่าโอเคครับผมในส่วนนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปเดินเล่นนั่นเองนะผมนะโดยที่ผมจะไม่เข้าไปในป่านะผมเพราะว่าถ้าเข้าไป lag แน่นอนนะผมล้านเปอร์เซ็นต์นะ frame rate ผมตกเหลือสิบกว่าแน่นอนนะอ่าโอเคครับผมผมจะเดินรอบๆแถวที่ราบแล้วกันนะให้ท่านผู้ชมดูนะผมถึงระบบนิเวศที่เปลี่ยนไปนะผมจาก Minecraft Original จนถึง Minecraft ปกตินั่นเองนะผมโดยผมจะไม่เปิด Minecraft Original ก็แล้วกันนะผมเพราะว่าเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเครื่องค้างแน่นอนนะผมนะ
Yes.
เออเวลาโหลดนะผมโอเคครับผมนะก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นครับผม Minecraft นะผมก็จะ enchant ความเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้นครับผมกับต้นไม้นะผมดูตรงนั้นสิครับโอ้โห ดูครับดูต้นไม้ครับผมนะอ่าฮะ ดูครับผมดูไปเรื่อยๆครับดูความจริงครับผมนี่ครับ นี่คือ Minecraft ครับผมนะไม่ใช่เกมอื่นที่ไหนแน่นอนนะผมมันคือ Minecraft ครับผมท่านผู้ชมนะอ่านี่ครับอือหือเต็มเต็มเลยครับผมนะโอ้โห ดูตรงนี้ครับผมดูตรงนี้โอ้โห เหมือนต้นไม้จริงๆครับผมนะโอ้โหดูครับผมเนี่ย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 ตรงเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ข้างๆนี้นะผมตรงนี้มัน ใกล้ไปนะแต่ตรงนี้ไกลๆครับผมมองไกลๆเหมือนต้นไม้เลยครับผม นะสวยจริงๆครับผมนะสำหรับ mod นี้นะอือหือระบบนิเวศใต้น้ำนะผมดูไปแล้วก็เหมือนจริงครับผมนะอ่ายิ่งถ้าใส่ e Realistic Terrain Generation ไปด้วยครับผมก็จะทำให้ดูสมจริงโคตรๆเลยครับผมผมบอกคำเดียวนะ mod นี้ไปเข้ากับอ่า Realistic Terrain Generation ได้เลยครับผมนะก็จะตามที่เห็นนะผมนะที่ผมเคย อ่าเล่นไปใน Minecraft Survival นะผม Realistic Survival นั่นเองนะ ก็ไปติดตามรับชมได้นะผมกดที่การ์ดด้านบนได้ครับผมนะเมื่อหากคลิปนี้จบนะผมท่านผู้ชมกดเข้าชมได้เลยนะ เพื่อดูความเป็นธรรมชาตินั่นเองนะผมแล้วก็สามารถดู enchant ของตัว mod นี้ได้ครับผมเพราะว่าผมเดินเล่ร่อนแหละตรงนั้นนะเมื่อหากดูความเข้ากันนะผมเอาง่ายๆนะอ่าโอเคครับผมนะก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นครับผม ความสวยครับผม ผมให้เต็มสิบเลยครับผมนะ ธรรมชาติสุดๆเลยครับผม นะ ไม่เหมือนเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมธรรมดาครับผมนะ โดยเฉพาะอ่าพวกใต้ต้นไม้ครับผมนะ อ่า ถ้าท่านผู้ชมไปอยู่ในป่านะผม ท่านผู้ชมก็จะเห็นใบไม้ร่วงลงมาครับผม เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยผม อ่า กลมๆนะผม บล็อกกลมๆนะ อ่า ทุบหนึ่งทีดิ อ่า กลมจริงครับผม นะ อ่า ไม่กลมตบได้ครับผมนะ อืม หัวไม่กลมมาตบได้ครับผม ตบเกรียนไงนะ อืม ไม่ใช่แล้ว นะผม โอเคครับผม ผมจะลองเข้าไปในป่าดูแล้วกันนะ ถ้าแหลกก็อย่าว่ากันแหละนะผม เพราะว่าเนื่องจาก <laughs> นั่นแหละครับผม มัน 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 มันกินการ์ดจอครับผม ตัว mod นี้ อ่า ก็เข้า lag แล้วผม lag แล้วครับ เหลือ frame rate เหลือยี่สิบเอ็ดครับผม จังหวะนี้ อือหือ ดูครับผม อ่า นี่ครับผม ดูความเป็นธรรมชาติครับผมนะ นี่ครับ มีใบไม้ตกลงมาด้วยนะผม อ่า เข้าไปป่าทึบครับผมด้านล่างครับผม อ่า ผมจะมองแถวๆนี้แล้วกันนะ อ่า ดูตรงนี้ครับผม นี่ครับ โอ้โห ดูครับผม ดู ดูครับ มีใบไม้ตกลงมาด้วยครับผม อื้อหือ ดูเป็นป่ายิ่งขึ้นเลยครับผม บอกคำเดียวนะ เอาง่ายๆครับผม ดูสวยยิ่งขึ้นครับผม mod นี้นะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัว gameplay ครับผม แต่เปลี่ยนแปลงความสวยงามของ mod นั่นเองนะผม นะ ของ Minecraft ด้วยนั่นเองนะผม สามารถเอาไปเข้ากันกับหลาย mod นะผม โดยเฉพาะ Realistic เท็น Generation นะผม อ่า โอเคครับผมนะ ก็ สำหรับที่ผมจะทัวร์ให้ท่านผู้ชมดูก็มีเพียงแค่นี้นะผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะ อ่า อ่า โอเคครับผมนะ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปกันเพียงแค่นี้นะผมนะ สำหรับคลิปนี้นะผม นะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปผมนะ ก็ขอให้ทืบปุ่มไลค์กระทืบปุ่ม Subscribe พังจนกรอบรอบสองไม่ได้กระทืบดังแบบนี้เลยนะผม นะ อ่า สำหรับวันนี้นะผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกท่าน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าล่ะ